ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีพลัง เอฟ ซี นะคะที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่แอดมินแอดมินนกห่างหายไปหลายวันนะคะ รู้สึกคิดถึงพลัง เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ วันนี้เป็นเช้าที่มีอากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ เป็นเช้าที่มีแสงแดดเจิดจ้า ตอนนี้ประเทศ Sweden อยู่ในช่วงหมวดหมู่ของใบไม้ผลินะคะ ต้องขอโทษนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ที่ริม นั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะคะ ริมถนนก็เลยมีรถวิ่งผ่านไป อาจจะรบกวนไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้ประเทศ Sweden นะคะ อยู่ในหมวดหมู่ที่สวยงามอยู่ในหมวดหมู่ที่ใบไม้ผลินะคะ แสงแดดเจิดจ้า เดี๋ยวจะพาพลัง เอฟ ซี นะ ไปพบกับความสวยงาม ไปพบกับความเป็นธรรมชาติของประเทศ Sweden กันเลยนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวเรา ไปชมความสวยงามของธรรมชาติกันเลยค่ะ ค่ะจะให้เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ว่าแสงแดดเจิดจ้ามากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ไปพบกับความสวยงาม ความเป็นธรรมชาติของประเทศ Sweden นะคะ หน้าใบไม้ผลินี่คือ พันไม้ที่เขาตกแต่งนะคะ ประดับเป็นไม้พันประดับ ดอกสีขาว แล้วก็มีดอกสีม่วงด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แอดมินนกกำลังเดินทางนะคะ ไปที่ทำงาน แต่ก่อนจะถึงที่ทำงานก็ ต้องทำคลิปนะคะ โชว์พลัง เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ มาพบกับความสวยงาม มาพบกับความเป็นเป็นธรรมชาติ ของประเทศ Sweden นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมพันไม้ สวยๆนะคะ ดอกสี ขาวนะคะ เป็นไม้ป่านะคะ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เดี๋ยวให้ดูกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ พันไม้ป่านะคะ เห็นผู้หญิงไทยเขาบอกว่าสามารถเก็บดอกไปกินได้นะคะ อันนี้เม็ดนกแอดมินนกก็ ไม่ไม่เคยกินนะคะ และอันนี้เขาก็บอกว่า กินได้เหมือนกันค่ะ นี่ เห็นเขาบอกนะคะ แต่แอดมินก็ไม่เคยเก็บไปทาน ก็ กลัวค่ะไม่กล้า ดอกไม้สีขาว สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ก็คือพันไม้ประดับนะคะ ไม่ใช่พันไม้ป่าแต่เป็นพันไม้ประดับที่ ปลูกขึ้นมานะคะ นี่ก็คือพันไม้ ประดับนะคะ พันเดียวกันนะคะ ดอกสีขาวสวยมากๆเลยค่ะ แอดมินต้องขอโทษนะคะ เพราะแอดมินไม่ค่อยจะรู้นะคะว่า ชื่อพันไม้นี้ชื่ออะไรนะคะ เห็นดอกมันสวยงามนะคะ โชว์พลัง เอฟ ซี เลยค่ะ อันนี้ก็พันไม้เดียวกันนะคะ เป็นไม้ประดับ สีส้มค่ะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค เราเดินกันต่อไปเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ให้ดูเด็ก นักเรียนนะคะ ด้านหน้าก็คือ นักศึกษานะคะ ที่เขา จบกันแล้วเขาจบการศึกษานะคะ คือจบม หก นะคะเขาก็จะมีการฉลองกันอย่าง ใหญ่โตเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย นี่คือ กลุ่มของนักนักนักศึกษานะคะ โอ้ น้องๆเขาจบการศึกษาม หก นะคะเขาก็จะเลยเฉลิมฉลองกัน ส่วนผู้หญิงนะคะ ก็จะแต่งชุดสีขาว ส่วนผู้ชายก็จะแต่งสูทเป็นสีน้ำเงินนะคะ โอ้ยสวยงามมากๆเลย คือ น้องเขาจบภาคการศึกษาม หก นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ก็เฉลิมฉลอง น้องก็โบกมือให้ด้วยนะน่ารักค่ะ อืม สวยงามค่ะ ผู้หญิงจะแต่งชุดสีขาว ผู้ชายจะแต่งเป็นสูทสีดำนะคะ สีกำมะท่านะคะ โอ้ หลังจากที่จะให้ชมน้องๆแล้วนะคะ น้องๆที่จบภาคการศึกษาม หก เราก็มาชม ความเป็นธรรมชาติ ดูพันไม้สวยๆกันเลยค่ะ โอ้ยสวยมาก ดอกจะใหญ่โตมากๆเลยอ่ะ เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว้าว ดอก สวยมาก ดอกใหญ่มากๆเลยค่ะ เป็นดอกสีชมพูค่ะเพื่อนๆ ค่ะ น้องๆที่จบนะคะ พร้อมอาจารย์นะคะ แถวสุดท้าย แต่งสีขาวน่ารักมากๆเลยค่ะ ขบวนยาวไปถึงด้านในเมืองเลยเขาจะแห่วันนี้นะคะ เขาจะแห่ ในวันนี้ แห่ในวันที่จบภาคการศึกษา โอ้น่ารัก น้องน่ารักมากๆ ค่ะ ให้ชมน้องๆนะคะ น้องน้องๆจบภาคการศึกษา แล้วก็ เขาก็จะทำ ขบวนแห่นะคะ แห่ไปรอบเมืองซานวีเกนนะคะ อืม เขาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะสำหรับที่ นักเรียนนะคะนักศึกษาที่จบภาคการศึกษาม หก ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าประเทศสวีเดนนี้ค่อนข้างที่จะ เรียนจบยากนะคะถ้าไม่ได้มาตรฐานถ้า ไม่ได้มาตรฐานจริงๆเขาจะไม่ยอมให้จบนะคะ อ่ะก็โชว์ดอกไม้กันต่อเลยค่ะพันไม้สวยๆมัน ถ้าบ้านเราจะเรียกดอกกุหลาบนะคะ สวยงามมากสีแดงค่ะเพื่อนๆว้าวว้าวว้าว ก็จะให้ชม ความเป็นธรรมชาตินะคะ มาดูความสวยงามความเป็นธรรมชาติของ ประเทศสวีเดนนะคะ มาดูทุ่งหญ้าสีเขียวกันเลยค่ะ ให้พลัง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ได้ชมกันเลยค่ะ ความเป็นธรรมชาติ สวยงามมากๆเลยค่ะ โอเค ให้ดูด้านหลังเลยนะคะ เป็นทุ่งหญ้าสี เขียวนะคะ นี่คือสวนสาธารณะ สปาร์ค สตาร์คปาร์คเกนนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าวว้าว ให้ชมกันเลย ด้านหลังก็จะเป็นกลุ่มของน้องนักศึกษานะคะ โอเค นี่คือความเป็นธรรมชาตินะคะ ของสวนสาธารณะสาธารณะนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยความสีเขียวสวยงาม มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ให้ชมกันเลยค่ะ โอเคเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Kanlayapha Madam นะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Två fyra, sex, två.